ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับ ทุกหมู่เหล่า ข้าราชการพ่อค้าประชาชนนะครับได้ร่วมกัน ทำพิธีประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ จิตตภาวนานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจรวมพลังใจนะครับให้กับพี่น้อง ผู้ประสบอุทกภัยนะครับ ทางภาคกลางและก็ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ได้มีความสุขสวัสดีนะฮะพิธีในวันนี้นะครับท่านประธานก็คือท่านพงศักดิ์วังเสมอ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาครับ ด้วยรัฐบาลได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ร่วมกับมหาเถรสมาคม ได้จัดพิธีเจริญ พระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา ในโอกาสที่ประเทศไทยประสบ อุทกภัยในหลายพื้นที่ ซึ่งส่งผลกระทบในด้านจิตใจต่อผู้ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ และนำมาซึ่งสันติสุขและความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศไทย ทางจังหวัดพะเยาจึงได้จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา พร้อมกัน ทั่วทุกวัดทั่ว ประเทศ และในวันนี้อีกเช่นกันที่จังหวัดพะเยา ณ ที่วัด ศรีคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวง ในวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2554 เวลา 9:09 น.ท่านพงศักดิ์วังเสมอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธาน ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินในครั้งนี้ การจัดทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดินของจังหวัดพะเยา ในครั้งนี้ ได้มีหัวหน้าส่วนราชการ และข้าราชการทุกหมู่เหล่า พี่น้องชาวพะเยาได้ร่วมพิธี เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นการเจริญพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดิน ซึ่งได้จัดขึ้นณวันนี้ในวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2554 ณ พระวิหารวัดศรีโคมคำหรือวัดพระเจ้าตนหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ในพิธีประกอบไปด้วยเวลาตั้งแต่ 8:30 น.พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 10 รูปและพระภิกษุสามเณรวัดศรีคมคำเข้านั่งประจำณอาสนะในวิหารวัดศรีคมคำ หลังจากนั้นท่านนายพงศักดิ์วังเสมอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ได้เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเดินทางมาถึงบริเวณพิธี ครั้นเวลา 9:09 น.ซึ่งเป็นเวลาอันเป็นสิริมงคล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานในพระวิหาร พิธีกรสงฆ์นำไหว้พระและอาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล พิธีกรสงฆ์อาราธนาพระปริตร เจริญ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วนำเจริญจิตภาวนาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่แผ่นดิน หลังจากนั้นท่านประธาน ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์10 รูป ประธานกรวดน้ำพระสงฆ์อนุโมทนา เป็นเสร็จพิธี
สานามามิ พุทธัสสะตัง ปัจจยปัญจตันเตชะสะเตชยาสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทาโชโยวิยาตัสสะ พุทธเสสิโลกัสสวิสุทธิมังคัมมิยานิโกธัมมะการัสสะติสัตตะวะโอสันติกโรสุจินโนธัมมังวรัตตังศิรสานามามิ
พี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับ ก็ ขอส่งพลังและแรงใจนะครับ ไปยังผู้ประสบอุทกภัยทุกๆท่านนะครับ ที่ประสบความทุกข์ทรมานขณะนี้นะครับ ก็เราขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ จงให้ท่านจงบรรเทาจาก คลายทุกข์โศก ลงไปนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านและครอบครัวนะครับ จงประสบสุขความเจริญนะครับ และขอให้มีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอายุวนะสุขภละตลอดไปด้วยครับสวัสดีครับ